สวัสดีค่ะ พี่กบ วันนี้นะคะ
ครับ
เราจะพา
ครับ
ไปดูพี่กบทำอะไรนะคะ โอ้โห ขอชมด้วยคนนะคะ
ครับผม
ทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้ นี่เลมอนนะครับกำลังจะแยกหน่อเขาหน่อเขามีอยู่นะ หน่อนี้ก็ขึ้นมาประมาณ อาทิตย์กว่าๆยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะประมาณ ตั้งแต่เล็กเลยก็ประมาณสองอาทิตย์นะฮะตอนนี้ เขาก็โอเคขนาดนี้ก็แยกได้แล้วเดี๋ยวเราจะแยกหน่อนะนี่มีไหล
อุ้ยมีไหลออกมา
นี่มีไหลนี้นี่ก็
อันนี้ชื่อเลมอนใช่ไหมคะโอ้โห
เลมอนเลมอนอืม
นี่ไงหน่อเขาขึ้น
เนี่ย มีไหลเข้ามาอันนี้มีหน่อนะครับ เดี๋ยวผมจะ
อันนี้จะทำอะไรคะ
ก็จะจะแยกนะ
จะแยกนะคะ
อืมเดี๋ยว
เราชมกันนะคะ
ก็ใช้กรรไกรเนี่ยเนี่ยกรรไกรกรรไกรอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ อืมนะฮะแล้วก็ อืม งัดนิดนึง
เหมือนรากเขาจะยาวหรือเปล่า ได้ยินเสียงหน่อตึก
อืมแป๊บนะดูแป๊บนะ นะเราเบาๆนะครับ โอเค ตรงนี้รากเขามีแล้ว
อ๋อ ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ
ไกรตัด นะ อ่าโอเค ลองดูนะลุ้น
หนึ่งสอง โอ้โห โอ้รากเขาก็ยาวเหมือนกันเนาะ
นี่รากยาวเหมือนกันนะอืมอย่างนี้
ขอดูหน่อย โอ้โห
อืม
สวยมากเลยนะคะ
อืม
นี่นะ
เนี่ย
ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็สวย อันนี้ก็คือลงหลุมลงกระถาง
ลงกระถางเลย
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนี่
อืม
โอ้โห
อันนี้ดิน ดินนี้ก็คือดินใต้ตรงหลังบ้าน ก็มีความชื้นอยู่แล้วก็เลยเอามาปลูกตรงนี้เขาก็เลยออกไหลได้ดีมากเลย อ่ายังมีอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ไหลตรงนี้ก็ไว้ก่อน
โอ้โหออกหน่อดีจัง
เนี่ย อืมอ่ะไปดูต้นนู้นก่อน
ออกไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ
อ่า
โอ้โห มีอีกกี่ต้น โอ้โห ขอดูต้นนี้นะคะ โอ้ หน่อนี้จะโตมากเลยนะคะ เราไปดูกันค่ะ
อืม
เราดูพี่กบทำนะคะว่า วันนี้จะได้กี่หน่อกี่ต้น
อืม
ขอดูใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวเอามืองัดนิดนึงก่อน เคลียร์ครับยกโคนขึ้นมานะต้นนี้ ก็เลยอาจจะ ลองดูเขานิดหนึ่งโอ้โห ใช้มือประคองได้ดี ทำงานเนี้ยมันไม่ได้นั่นหรอกนะฮะก็มือเราเนี่ยแหละนะครับนี่ นี่ครับ โอเคเราเห็นแล้วว่า อืม ค่อยๆเขี่ยออกมา เนี่ยมีรากแล้ว เนี่ยเห็นรากแล้ว อืมเนี่ยเนี่ย นี่มันเป็นเง่า
เป็นเงา
เง่า มานี้ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอ ขอเฉือนตรงนี้เลย อืม กะให้ดีนะครับ อ่านะครับ
ได้ยินเสียงก๊อกเลย
ก๊อกเลยนะครับ
โอ้โหหัวเขาเป็นแบบนี้เองนะคะเพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย
นี่ นี่ครับ เง่ามา อ่าอยู่ใกล้โคนมากนะอันนี้ไม่ใช่ไหลนะครับมันใกล้โคนมากก็น่าจะเป็นเง่าที่นั่น
นี่หนอนหนึ่งนี่
นะ
นะ
นี่นี่นี่เออนี่นี่กำลังขึ้นอยู่ตรงนี้
เออกำลังขึ้นโอ้โห นี่นะคะเขาก็ไหลนี่
อ่าเดี๋ยวเรา เขี่ยนี้ลงก่อน เพราะมันจะสูงมาก
อืม เนี่ยขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง
ๆอืม โอเค อันนี้ก็ ไว้ก่อนเนาะ แต่เอานี้ไปใส่กระถาง
ไปดูนะคะ สรุปแล้วเราได้สองต้นเนาะวันนี้
ได้สองต้น อันนี้ก็ได้สองต้น อืม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ไปจัดกระถางให้สวยๆเอาไปเลี้ยงก่อน อ่ากระถางยังไม่จัดให้สวยมากก็คือเอาเท่าที่มีก่อน เดี๋ยวเราก็เอาไปเลี้ยง
นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคลิปสวยๆนะคะจากไร่วิบูลย์เพ็งนะคะจากพี่กบของเรานะคะซึ่งมาทำการ ตัด ตัดลูกหรือตัดไหลของเขานะคะ นี่นะคะบรรยากาศก็สวยมากนะคะไม่ร้อนนะคะวันนี้มีร่มเย็นๆนะคะท่านใดเข้ามาแล้วชอบสวนชอบบอนปลูกไม้ประดับ นะตามพื้นที่แบบที่เราว่างๆนะคะ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ
อืมรดน้ำหน่อย
ไปดูพี่กบอีกรอบหนึ่งนะคะ ท่านใดอยากจะปลูกอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะจะได้ รู้จักกันแล้วก็จะได้แนวทาง แนะนำกันนะคะโอ้โหสวยมากเลย
อืม ครับ ตอนนี้ท้องตลาดเขาก็ขายหน่อละพันแล้วเนี่ยแค่นี้
โอ้โหคนกำลังนิยมนะนี่
ครับ อืม
ปลูกง่ายไหมไม่ยาก
อืม
ปลูกง่าย
แต่ว่า เลมอนลายมันก็สวยนะดูใบเขาดิ
<laughs> ลำต้นมันสวยดีค่ะ
ดูใบ ใบก็สวยลำต้นก็สวยนะ
โอ้มันลายแล้วมันด่าง ดีมากนะคะนี่ โอ้โหสวยจริงๆเลยค่ะ เนี่ยลำต้นมันเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ริ้วๆเลยเนาะโอ้สวยจริงๆเลยนะคะ ยังไงก็กดติดตามไว้นะคะเผื่อเอาทำคลิปตอนที่เขาโตให้ดู
มีต้นมีอยู่นะตรงนี้เราดูได้นะ
อ๋อมีอีกนะคะ น่าจะเป็นต้นที่ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแป๊บนึง
นี่ไงนี่นะต้นนี้ สองต้น
โอ้นี่ไงเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้เอาลงดินเรียบร้อย
รุ่นพี่นะพี่
พี่เขานี่นะ
อืม
โอ้โหหนึ่งต้นนะคะ นี่ก็จะมีอีกต้นนึง นี่ไง โอ้โหใบนี้ลายมากเลยอ่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ
อืม
นี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวอีกสองต้นเล็กนะ ถ้าเขาโตจะทำคลิปเพิ่มนะคะ
อืม
ยังไงก็เอาไว้มาชมกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ